I see B T R on your left.
Do you see it or something?
เรียบร้อย
ใช่ โอ้วิธีการ
การให้เราเอ่อ
โอ้โหมันตายกันเป็นกองเลยอะ
ชาร์จ
เรียบร้อยโอ้โหตายกันเป็นกองเลยโดนผมทิ้งระเบิดเนี่ย
ใช่ใช่แบบไม่ต้องกดค้างไว้
อันนี้ผมไม่รู้ผมซื้อมาเล่น
ยิงมั่วไปนะ
เรียบร้อย
อุ้ย
มันกำลังแฟลงมาจากทางทิศเซาเซาอีท
ว่าผมดาวชิบหายแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย I got you sick. Get down, get down, get down.
One on the door, not dead. Now he's nice one, he's dead.
He's down, he's down, one down, one down. Two down, two down. โดน เอา
เอ้ยไม่ใช่ friendly ดิ
ข้างหน้าน่าจะเป็นค่าศึกค่าศึกร้อยเปอร์เซ็นต์ กูดคิวน่าจะมีเอ่อเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเซาเวสสองสี่ศูนย์
มันมีพวก ทางสองแปดห้านะในอาคารสองแปดห้าน่าจะมีอ่า HAB หรือไม่ก็อะไรสักอย่างรถรถรถเสียงรถทางขวา HAB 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 ทางขวา HAB ทางขวา
อืมไม่ได้ไม่ผมมุมผมไม่เห็นจริง
HAB ทางขวา
รถไม่ตายรถไม่ตาย
ผมได้ ค่าศึก contact เอ่อ north สามสี่ห้าระยะใกล้ๆเลย
HAB น่าจะอยู่แถวแต่แอดนะ
รับทราบ
ไปไปเอา HAB ก่อนคุณช็อปไอ้คุณก๊อตไปเอา HAB ก่อน
ตอนนี้ผมโดนค่าศึกปะทะอยู่ครับ
อย่าให้มันเกิด โอเคโอเคโอเค
ต้องทำให้ตัวเองปลอดภัยก่อน
ตายตายตายตรงที่นั่นตายแล้ว
คุณสามมีค่าศึกไฟมาทางทางซ้ายนะตำแหน่งเวส
ไอ้ แถวนั้นมี HAB ปะ
เอกเทศเอกเทศ
ทางนี้มีเสียงรถเดินของกันฝั่งเนี้ย
เอ่อตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่มี
ลองเช็คดู
อ่าไทโก้ มาจากทาง north ของ shipping yard north ของ shipping yard
อ่ารับทราบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ แจก fire team เลยก็ได้นะจะได้ mark
mark ไม่ได้ครับมัน
ช่วยด้วย
mod นี้มัน mark ไม่ได้
มัน mark เป็นในนี่ได้อะ mark เป็นอะไรนะ mark เป็นแค่กะโหลกแดงอะ
ได้ได้โอเคสักครู่นะ
ได้ได้ยินเสียงรถมาจากทาง north east กำลังไปทาง north
เอาผมให้ละ
เฮ้ย
เออเนี่ย
รถรถรถไปจอดตรง rally point เรา
จริงเหรอ
ได้ยินเสียง
อ๋อเห็นแล้ว
ออกมาไม่ได้
Contact down ผมพบ HAB ข้าศึกแล้ว
ระวังสวยกันเราจะยิงเลย
HAB ข้าศึกอยู่ข้างบน อ๋ออยู่ข้างในตึกเดี๋ยวผม mark ก่อน
บนตึกขาวบนตึกขาว
ใช่ถูกต้อง
โอเค รถ supply มัน down
รับทราบ คนเดียวใช่ไหม
สองคนสองคน
สวยเลย
ไม่ได้จริงๆเว้ยเยี่ยมไปเลย นึกว่า
ได้แล้วตายได้รถ supply ไปคนหนึ่งเดี๋ยวผมไปตัดล้อมันก่อน
mark ได้
ไม่ให้มันมี supply ขนได้ตรงนั้นมี HAB ใช่ไหม
ผมกำลังไปเสริมคุณกันละ
ใช่ครับถูก
mark mark ตรงนั้น
ถูกต้องนะครับมา
เอาได้ปะเอาได้ปะ
คิดว่าเอาได้แต่ต้องเอ่อต้องการกำลังเสริม
กำลังไปกำลังไป
ได้ได้
ต้องเสริมด้วยแหละเพราะว่ามันจะได้ผมตัวรันแฮป
ยิงแม่งก่อนดักยิงแม่งก่อน ผมมาตัด supply มันก่อนเดี๋ยวผมจะเหลาล้อมันไม่ให้มันมีใช้
ผมโดน contact เอ่อจากพุ่มหญ้าบริเวณนี้ มีคนเดียว
คน mark ละตรงนั้นเป็น HAB นะข้าศึกกระจุกตอนนี้ข้าศึกโดนบีบอยู่เข้าตีได้ข้าศึกโดนบีบอยู่ใน HAB นั้นมันออกมาไม่ได้ตีล้อมล้อมเอาได้ตี
เรามีเจ แอล ป่ะ
ได้รับทราบ
ล้อมล้อมเอาได้
กำลังไฟไปข้างหลัง
เรามีเจ แอล ไหม
เรามีแก๊ปอ่ะ
ที่เอาเหมือนทีมเราไม่น่าจะมีนะตอนนี้
โอเคอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เป็นทีมล่ารถถัง
เดี๋ยวเอา เอ ที อัด
เออนะไอ้ที่มันมัน rearm ทุกตาอยู่แล้วไงตาแอดยิงไปเลย
ฮะตายก็เรียมเหรอ
คุณ
ใช่ครับ
เออตายก็ rearm มัน rearm
แต่
คุณโน้ตตอนนี้
กระสุน
ว่า
คุณตามผมมาใช่ไหม
ก่อน
ถ้าเป็นถ้าเป็นพวก อาวุธหนักมันก็จะ rearm ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นปืนอ่ะมัน rearm เต็มครับ
อ้าว เอ ที มัน rearm ปะ
เฮ้ยคุณหลังหลังคุณกำลังหลัง อยู่จุดผม
จะ
เฮ้ยวิ่งอ้อม
ตรงไหนคุณคุณชอบที่วิ่งเข้าตึกไปเมื่อกี้ปะ
ใช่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 
พอดีผมมาช้านิดนึงดีผม
คนไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ
เดี๋ยววิ่งไปชุบให้ถ้าถ้ารอนะเดี๋ยววิ่งไปชุบให้กำลังไป
อะไร เดี๋ยวนะ ศูนย์ปืนไม่ตรงเหรอ
อุ้ยโอ้โหในตึกมันอยู่ยังไงของมันวะคุณกันข้างหลังผมคุณชอบเลย ตึกตึกที่คุณชอบลงแล้วครับ
เดี๋ยว
ในอาคาร
ผมเอาเอลแคนยิง
ตอนนี้ผมยังไปช่วยไม่ได้นะผมยังไปช่วยไม่ได้ respawn ที่ rally point ได้เลย เพราะว่าทำไมผมอะ
รอก็ได้รอก็ได้ลงรอรอ
รออยู่รออยู่ แต่ในตึกมีมีอยู่ตัวหนึ่งครับ
ใช่ใช่เห็นวิ่งอยู่
ผมกะจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นดาดฟ้าไปซุ่ม
ชุดมันจะหมวกดำๆหน่อยเอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงปืนจากจุดนี้
จะเอ baby
เรียบร้อย
ไอ้พวกชอบซุ่มยิงต้องเจอ
คุณก๊อฟมันอยู่ในอาคารที่ผมอยู่อ่ะลองหาดูเห็น
ชิบหายละ
อ้าวตายแล้ว
ตายผมโดน sniper เอกมันอยู่ข้างบนตึกครับคุณเมย์
นั่นแหละกำลังหาอยู่ชั้นไหน
Uh, Squad one, can you guys uh going back to defend at quarry and my team and Squad four we're gonna push to shipping yard.
เจอละเรดิโออยู่ตรงนี้เลยชั้นสาม
กำลังขึ้นไปกำลัง
เคลื่อนที่ไป
แต่มีคนอยู่นะตึกเนี้ยมีคนอยู่นะมีคนอยู่
โอเคโอเค
เอ่ออยากเคลื่อนที่เร็วนะมันจะได้ยินเสียงเท้าวิ่งจะได้เคลียร์
อยู่ชั้นไหนวะตาแอ
อยู่ชั้น ผมอยู่ชั้นสามนะชั้นสองชั้นสอง ลงไปลงไปลงไปลง
ลงไปลงไปอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งขวา
ชั้นสองโอเค เจอแล้วเจอแล้วตำแหน่งผมกำลังขุด
Okay, we got contact on Korea again.
โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำอะไรอื่น
ไอ้ไอ้ตึกขวามือสูงกว่าตึกนี้ป่ะครับ
ไอ้ที่ทำไมมันไม่มีทีมกัน quarry วะแม่งบุกขึ้นมาหมดเลยแม่งปวดหัวเจอทีมอย่างนี้
Squad one, can you uh, guys tell your team to fall back at quarry? We have enemy engaging.
มันมี commander มากคุณ
Squad A, Squad A, can you guys uh defending at quarry? Commander ไม่ไม่มีครับ รู้สึกว่า Commander ที่เขาไม่เป็นกันเพราะว่ามันนี่ครับ มันใช้พวก air strike ไม่ได้
อ๋อตึกผมมีอยู่คนหนึ่งนะไอตัวตัวที่คุณเมย์หาเมื่อกี้มีมันยังอยู่มันยังอยู่ครับ
มีค่าศึก
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
We're losing quarry.
ไปต่อด้วย
Yep, we're losing qu- quarry. We're losing quarry. We need uh another team to falling back.
Yeah, I, I called that we got overrun.
เข้าธงเลยปะเผื่อได้ไม่รู้จะทัน
ไม่ทัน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 ยังไงก็ไม่ทัน
อืมมันไม่มีทีมกันอะ
เราสอง
ไปขวาไปขวา
ตรงข้ามตรงข้ามตรงข้าม ตรงข้ามระวังเยอะ
รับทราบรับทราบ
คุณช็อปดึงผมได้ปะ
โอ้ไอ้ยักษ์
คุณอยู่ไหนเดี๋ยวดูแป๊บ
เนี่ยนอนอยู่ทางขวา
อ๋อ contact ทาง east คุณกันลัน ตึกตึกที่เราผ่านมา ตึกเดิมที่เราวิ่งผ่านมาเลย ทาง east ทาง east
อยู่ห้องไหนกัน
เนาะ Are you เอ่อเบดี
อ่าเหมือนเติมปะ
ศัตรูตีหลังนะระวังด้วย
ทราบตอนนี้ผมพบประมาณเอ่อสามคนสี่คนอยู่ข้างในอยู่ข้างในตึกเลย
เราเสียคอรี่ไปแล้วต้องลุ้นว่ะ
เข้าในเข้าใน
ประตูที่มันปิดอยู่มันจะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เราเสียคอรี่ไปแล้วเราต้องลุ้นว่าทีมทั้งทีมจะออกตีเอาคอรี่คืนได้ป่ะ
เฮ้ยมีอีกเหรอ
มีทีมสองกำลังเคลื่อนที่กลับไปป้องกันครับอ๋อฉะนั้นเราเราเล่นตรงนี้ดีกว่า
ได้ได้ได้วัดดวงดู
ต้อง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 ตีคอรี่แล้วเอ้ยคอรี่โดน ไม่เป็นไรดันดันครับ
ผมจะเกือบผมเกือบยิงทีมตัวเองหลายรอบแล้ว
ทำให้เช็คแบบนี้ก็ ลืมไปว่าผมปิดชื่อด้วยแหละ
ผมต้องเช็ค map ตลอดเลย
โหดเกินปิดชื่อด้วย
<laughs> ผมชอบเรื่องนี้คือมันไอมันไอพวกเนี้ยมัน มันลกตาไปผมเลยปิดชื่อครับ
ไอตึกนี้มันเคลียร์หรือยังครับ
เคลียร์หมดแล้วออกมาเลย
เดี๋ยวผมเข้าเช็ควิ่งยาวละ ขอหาจุดซุ่มมัน
แต่ต้องรอให้ข้างล่างยึดให้ได้ก่อนนะ
บี พี ด้วยว่ะ
มีทหารราบอยู่ข้างหน้า ยิงตำแหน่งเซาหนึ่งเก้าห้าใกล้ๆเลย
ซ้าย หลังบ้านวิ่งผ่านไปตัวนึง
บริเวณนี้ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ลองซ้าย
contact front
ข้างหน้าตัวนึง
ไปช่วยละ เอาตัวนี้ก่อน ชิบหายละเมาส์
ตีแนวตีแนวตีแนว
ลิกไม่ตรง
ซ้ายมือซ้ายมือตรงตรงแถวแถวลงนาครับมีอยู่คนนึง
หลังรถสีเหลืองอยู่ตัวหนึ่งเป็นเอ่อ driver driver ผมขอลบก่อน คีย์บอร์ดหลุดเฉย
กำลังประกบอยู่
เดี๋ยวคนที่เราดันแล้วคนที่เรา
สองตัวเลยติดผมสอง
บี เอ็ม พี อยู่ north east north east หน้าผม ประมาณยี่สิบเมตรประมาณยี่สิบเมตร
มี บี ที ไอ คันนึง
สองดอก คิดไปแล้วสองดอกนะ
โอ้ล่วง
เก็บอยู่ แต่ทำอะไรไม่ได้มันโดน บี เอ็ม พี ยิงสวนไปเลยจริงแล้ว
Uh, I my command wheel is broken, so I can't fucking
เฮ้ย HAB เจอ
down. There's a full lucky there.
HAB ใกล้ HAB ใกล้ HAB ใกล้ตรงนี้เลยคุณก๊อตหน้าบ้าน HAB อยู่หน้าบ้านเลยเกิดแรลลี่ตีถึง HAB เลย HAB อยู่ตรงตำแหน่งเราเลย
Never mind.
ผม mark HAB แล้ว
เออเยอะเยอะมากเยอะมากเกิดแรลลี่แล้วเจอ HAB เลยเนี่ยเออแม่งแม่งไม่รู้มีกี่ HAB ไอ้ที่วิ่งมาสวนก็เป็นเพื่อนเลย วิ่งไปช่วยคุณวิ่งไปช่วยคุณช็อปไอ้คุณก๊อตเลย
Marksman
เอาสาม
Marksman
Tracking
เอออัดแม่งระเบิด
ผมเกิดมาโดนเลย
ระเบิดไปแดกอีกไปแดกลูกนึงไป
เฮ้ยหลังหลังหลังระวัง
อย่าให้มันมาเหยียบแรลลี่เราได้นะ กำลังวิ่งไปช่วย
เอาสี่
คุณใกล้ใกล้อ่าบ้านบ้านหลังคุณบ้านหลังคุณมีคุณรถไอ้คุณโชมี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  ทหารราบนะมีทหารราบระวังด้วย
วาก มันมันอยู่ตรงบ้านตรงผมนะ
ครับทราบ Squad two, uh, uh, this is Squad three, we have enemy have right over here.
โอเคผมเห็น HAB มาละผมเห็น HAB มาละนี่ไงอยู่นี่
แอดวิ่งตรงไปอ่ะบ้านตรงข้างหน้าแกไม่ปลอดภัยมันวิ่งอ้อมทางซ้ายของแกมาตรงทุ่งอ่ะ
ซ้ายอีกครับซ้ายหลังนี้
เออเอาเหรอขุดเลยขุดเลยไอ้เดี๋ยวเข้าไป ไอ้เหี้ยเราก็วิ่งผ่านกัน
บีพีเอ่อบีบีพีล่วงละบีพีด้วยละดาวละดาวละ
กำลังเข้าไปช่วยคุณช็อป give up เลยก็ได้ไม่มีคนดึงว่ะ
Nice shit, squad two.
สิบวิสิบวิ
อยู่นี่ อะไรวะเรดิโออยู่ตรงนี้เนี่ยตรงตรง
มองไม่เห็นไง
อย่างวะ
อ้าวตายเวน
บิดเอา บิดเอา
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งไปดึงให้สิบวิแป๊บนึง
โอ้โห
คุณก๊อตดักไอ้ HAB ไว้ก่อนได้ปะ
ครับกำลังดักอยู่ครับ
โอเคโอเค
เอ่อแถวผมนะคุณครับเอ่อคุณการแถวผมมีมีตัวนึงขึ้นบ้านละ
ดาว มีตัวหนึ่ง
อันนี้คือความคือความคือความแตกต่างระหว่างฝั่งเรากับฝั่งฝั่งเขาฝั่งเราอะ HAB เกิดไม่ค่อยมีฝั่งเขาอะ HAB บานเลย
ตัดหน้าเรา
เวนเอ้ย ต้องขุดแล้วคุณคุณก๊อตต้องขุดไอ้คุณช็อปขุดเร็วขุดเร็ว เฮ้ยตรงแฮร์รี่เราหาย
หายครับแล้วตรงแรลลี่เราหาย
ครับน่าจะมีข้าศึกอยู่บริเวณนั้น
เนี่ยตะพงตะไม้มานี่เลนิสเตอร์
เขาเล่นหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
อยู่ทีมไหนกัน
เอ๊ะชนะ
โอ้โห
ชนะอ่ะโอ้โห
สวัสดี
เข้าน้ำก่อนแล้วกันครับสวัสดี
ดีมากเออมันต้องเล่นอย่างนี้ดิวะทีมเราอ่ะ
คุณเรดิโอปุ๊บชนะ
ยี่สิบหกตัว
แต่ตอนแรกผมเกือบจะเกือบจะปิดแล้วเมื่อกี้
เออ